สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพามาชมเกาลัดไทยนะคะ ที่ย่าปลูกไว้ก็หลายปีแล้ว เริ่มได้กินลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเนี่ยเกาลัดไทยจะเป็นไม้ผลอีกชนิดหนึ่งนะคะ จะอยู่แถวจีนตอนใต้นะคะ พอมาปลูกในเมืองไทยก็เลยเรียกว่าเกาลัดไทย เพื่อจะไม่ให้สับสนกับเกาลัดจีนหรือว่าเกาลัดพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นพืชยืนต้นขนาดใหญ่นะ ใบมีขนาดใหญ่ ไม่ผลัดใบนะคะ ให้ร่มเงาดี สำหรับลูกก็จะออกเป็นพวงเป็นช่อนะคะเนี่ยจะมีช่อดอกออกมาแล้วก็จะติดลูกเล็กๆ แล้วพอโตขึ้นถ้าลูกสมบูรณ์ก็จะมีเมล็ดข้างในอยู่ประมาณสามเม็ดนะคะ สามเมล็ด เนี่ยอันนี้ย่าเอามาให้ชมนะคะ อันนี้คือลูกดิบของเขานะคะ ปีนี้ติดดกนะ อันนี้คือลูกที่สุกแล้ว แล้วเขาจะค่อยๆเหลืองแล้วก็แดง พอสุกเต็มที่ก็จะแตกนะคะ ผลของเขาก็จะแตกก็จะมีเมล็ดข้างในสีดำนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นสีน้ำตาล ต่อมาก็จะเข้มขึ้นเป็นสีดำ อันนี้นะคะ วิธีกิน เราเอามาต้มนะคะ แกะเอาเฉพาะเมล็ดสีดำของเขาเอามาต้ม หรือว่าเอามาคั่วนะ เนื้อข้างในจะเหมือนกันกับเกาลัดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเปลือกของเขาไม่แข็งนะคะ สำหรับเกาลัดไทยนี่เปลือกจะไม่แข็งนะ ก็จะนิ่ม ถ้าเราต้มเปลือกหุ้มเมล็ดนี่ จะมีสีขาวนะคะ ถ้าเราลอกเอาเปลือกสีดำออกแล้วนี่หุ้มเมล็ดอยู่ข้างในจะเป็นเนื้อสีขาว คล้ายหนังหมู เหมือนเหมือนไม่คล้ายเลยล่ะ เหมือนหนังหมูต้มนะคะ เวลาเคี้ยวก็จะกรุบกรุบนะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วถึงจะไปเจอเนื้อข้างใน เนื้อเมล็ดข้างในนะคะ ที่เหมือนกันกับเกาลัดจีน หรือว่าเกาลัดญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกให้ร่มเงาดีนะคะ สำหรับย่านะคะ ย่าคิดว่าปลูกไว้เป็นร่มเงาแถวหน้าบ้านหลังบ้านก็ดีนะ แล้วยังเป็นไม้ประดับอีกด้วย ถ้าเขาติดลูกเยอะๆเนี่ย ถ้าลูกสุกเนี่ยจะแตกเป็นสีแดง ผิวข้างในก็คล้ายๆกับกำมะหยี่เลยนะคะ เวลาเรามองเข้าไปนี่ก็จะเป็นสีแดง ผสมสีเหลือง สีเขียวสวยงามมากนะคะ เนี่ย ย่าปลูกไว้ปีนี้นะคะ ก็ติดลูกเยอะเหมือนกัน ปีที่แล้วเนี่ยติดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เนี่ยสำหรับปีนี้ได้ฝนตั้งแต่ต้นปีก็เลยติดลูกนะ แต่ก็ยังมีพวกที่ร่วงไปบ้างนะคะ เพราะว่ามาเจอแล้ง ส่วนดอกเนี่ยจะติดดอกไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ดอกเพิ่งจะติดก็มีนะ ผลที่เริ่มสุกแล้วก็มี อย่างพวกนี้อีกหน่อยก็จะแก่แล้วก็สุกแล้วเนี่ยนะคะ แล้วพวกที่ติดใหม่ๆก็ยังมีอยู่นะคะ ย่าก็ยังสรุปไม่ได้ว่ามันจะติดลูกเพียงฤดูเดียวหรือว่าติดไปตลอดเพราะว่าต้นที่ย่าปลูกไว้นี่มันทยอยติดลูกออกมาเรื่อยๆนะคะเนี่ยอย่างพวกนี้ก็เริ่มจะแก่แล้วไอ้ที่กำลังติดช่อดอกก็มีนะคะถ้าฝนมารอบนี้นี่ดอกก็จะติดออกมาใหม่อีกนะ ต้นนี้เนี่ยย่าได้โดยบังเอิญนะคะคือย่าไปเชียงใหม่นะก็ไปซื้อเอาพันธุ์เกาลัดจีนนะคะที่เขาเอามาขายก็ซื้อมาห้าต้นเอามาปลูกไม่รอดแม้แต่ต้นเดียวนะคะก็เลยไปที่ตลาดนัดก็สั่งเขาว่ามีเกาลัดที่มันปลูกได้แถวบ้านเราไหมเขาก็เลยบอกว่ามีเกาลัดไทยงั้นก็เที่ยวหลังเอามาให้ย่าก็เลยเอามาปลูกแล้วก็ มาประมาณสามปีนะคะมันถึงจะติดลูกพอได้ลูกมาประมาณ สามสี่ ลูกนี่แหละก็มาต้มชิมดูเออก็อร่อยดีนะคะ ถ้าตอนกิ่งนี่รากงอกเร็วมากนะคะเนี่ย ตอนง่ายปลูกง่ายนะคะย่าสังเกตแล้วเนี่ยปลูกได้ในดินทุกที่เลยนี่นะคะเนี่ยสำหรับเกาลัดไทยนี่น่าปลูกนะคะ ได้กินด้วยนะเป็นของกินเล่นขบเคี้ยวและยังมีคุณสมบัติบำรุงหัวใจด้วยนะคะสำหรับเม็ดเกาลัดนี่เป็นยาด้วยนะบำรุงหัวใจกินเป็นของขบเคี้ยวได้หรือว่าใช้ในการประกอบอาหารได้นะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันกับเกาลัดจีนและเกาลัดญี่ปุ่นเลยนะคะ ใบจะขนาดใหญ่นะคะเนี่ยย่าเอามาให้ชมนะนี่ ใบใหญ่มากแล้วก็ไม่มีร่วงนะคะเนี่ยใบไม่ร่วง นอกจากเราจะไปเด็ดออกนะ ขนาดว่าอากาศร้อนๆเนี่ยเนี่ยอย่างใบที่มันมีบริเวณเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเพราะว่า อากาศแล้งมากนะคะเนี่ยแล้งมากไม่ได้รับน้ำนะใบก็เลยไหม้นะไหม้แห้งไปเลยก็มีนะ สำหรับเกาลัดไทยต้นนี้นี่ ย่าก็ตอนขยายออกไปได้ประมาณสามต้นนะก็แจกเพื่อนๆเข้าไปนะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ตอนแล้วนะเพราะว่า ไม่ได้เข้าตลาดไม่ได้ไปหาขุยมะพร้าวมานะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยย่าชอบมากเลยนี่เวลาลูกของเขาแดงสุกแล้วก็แตกออกมาเนี่ย ย่าว่ามันสวยดีนะเนี่ย เวลาเราประดับไว้นี่มองขึ้นไปนี่สวยเดียว เนี่ย ใบก็ใหญ่สีเขียวยิ่งได้น้ำเนี่ยยิ่งเขียวเลยนะคะเนี่ย ร่มนี่แดดส่องไม่ถึงเลยนี่ร่มเงานี่ เราก็อาศัยการตัดแต่งกิ่งเอานะคะอย่างตัวนี้ย่าก็ตัดไปหลายกิ่งแล้วเพราะว่าอยู่ริมถนนนะคะเนี่ยวันนี้ย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะขอบคุณมากค่ะ